ใกล้เข้ามาเต็มที่แล้วสำหรับมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมที่โตเกียวญี่ปุ่นซึ่งกำลังจะเปิดฉากอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แน่นอนว่าสิ่งที่ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าอยากเอามาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแวดวงลูกหนังเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีแข่งคนไหนบ้างน่าจับตามอง เริ่มจากคนแรกกิเยโมโอชัวจากเม็กซิโกถ้าหากยังจำกันได้นะครับกิเยโมโอชัวคนนี้ได้สร้างชื่อจนเป็นที่รู้จักในบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ที่เขาได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในโกที่ดีสุดผลงานโดดเด่นสุดของทัวร์นาเมนต์ซึ่งไอการได้ไปเล่นให้กับอาชักซิโอมาลากากรานาดาสตองดาลีแอสและคลับอเมริกาอาจจะทำให้ชื่อเสียงของเขาไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ได้โอกาสเฝ้าเสาให้กับทีมชาติเม็กซิโกขอบอกเลยว่าพี่แกนะครับออร่าเปล่งประกายตลอดด้วยประสบการณ์ที่โชกโชนกับทัพจังโก้ชุดใหญ่ติดธงไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสี่นัดคว้าแชมป์คอนคาเคฟโกคัพไปสี่สมัยรวมไปถึงความเฉลียวฉลาดและปฏิกิริยาการตอบสนองที่ฉับไวซึ่งมันก็ทำให้เขานะครับได้รับเลือกให้เป็นผู้นำน้องๆในชาติกับการล่าเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่โตเกียวในครั้งนี้ต้องมาดูกันละครับว่าผู้เล่นที่ได้ชื่อว่าโชว์ฟอร์มได้ดีทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างโอชัวคนนี้จะเฉิดฉายได้ตามที่คาดหวังหรือเปล่า คนที่สองฟอริยองโตแวงจากฝรั่งเศสฝรั่งเศสถือว่าเป็นชาติที่มีแฟนๆตามเชียร์เยอะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเช่นเดียวกับโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบเอ็ด หนนี้นะครับก็ถูกตั้งความหวังเอาไว้สูงมากถ้าจะพูดถึงแข้งทีเด็ดที่จะเป็นผู้นำนะครับก็จะมีฟลอริยองโตแวงกับอองแดปีแอร์ซิยักซึ่งสำหรับโตแวงนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่มากพรสวรรค์ฝีเท้าดีแต่กลับไม่ค่อยได้รับโอกาสรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่แต่ทว่าเขาเองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของทัพเลอเบลอในชุดที่เถลิงบัลลังก์แชมป์โลกเมื่อปี สองพันสิบแปดซึ่งในโอลิมปิกครั้งนี้นะครับตัวเขาน่าจะเป็นทีเด็ดของฝรั่งเศสในโตเกียว สองพันยี่สิบ อย่างแน่นอนครับ คนต่อมาอองเดปีแอร์ชิยักจากฝรั่งเศสนี่ก็เป็นคู่ซีกับโตแวงสมัยอยู่กับมาร์เซยแต่พี่แกกลับตัดสินใจเก็บข้าวของย้ายออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า หลายคนอาจจะนึกว่าไอ้หมอนี่ไปมุดหัวอยู่ไหนคำตอบก็คือตอนนี้นะครับซียักค้าแข้งอยู่กับเม็กซิโกในตรีเกตและก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมในวัย สามสิบห้า กับการระเบิดประตูถล่มทลายเฉลี่ย ยี่สิบ ประตูต่อปีเอาเป็นว่าขนาดไปเล่นไกลบ้านยังโดนเรียกติดตัวทีมชาติเรื่อยๆเพราะฟอร์มแม่งเจ๋งแบบนี้นี่แหละครับชียักอาจจะไม่ใช่นักเตะระดับโลกใน rank A หรือ rank S แต่ด้วยชื่อชั้นและศักยภาพฝีเท้าบวกกับฟอร์มณปัจจุบันมันก็มีดีพอที่จะช่วยให้ฝรั่งเศสชุดล่าเหรียญทองโอลิมปิกที่โตเกียวจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับ คนต่อมามาโกอาเซนซิโอจากสเปน ไม่ได้มีชื่อเป็นส่วนร่วมกับตันทีมชาติสเปนในการลุยยูโร สองพันยี่สิบ ถึงแม้ว่าจะมีซีซั่นที่ค่อนข้างดีกับเรอัลมาดริดเมื่อปีที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่โดดเด่นในเรื่องของการพังประตูหรือเป็นตัวที่สามารถตัดสินชี้ชะตาเกมการแข่งขันแต่อย่างน้อยนะครับพี่แกเป็นผู้เล่นที่มีทักษะรอบด้านไม่ว่าจะเป็นเทคนิคความรวดเร็วคล่องตัวมีความสดใหม่การสร้างสรรค์จังหวะด้วยตัวเองก็สุดยอดและการปั้นเกมให้เพื่อนร่วมทีมก็ถือว่าทำได้ดีมากๆและในเมื่อตัวเด็ดๆเก่าๆต่างถูกหนีไปลุยศึกยูโรนะครับมันเลยทำให้โควต้าแข่งอายุเกินและภารกิจการนำทัพน้องๆตกไปอยู่กับอาเซนซิโอนี่แหละครับ คนต่อมาเปดรีจากสเปนเปดรีได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ดีสุดในโลกลูกหนังยุคปัจจุบันหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและเข้าตากรรมการในยูโร สองพันยี่สิบ พร้อมกับการมีชื่อปรากฏอยู่ในทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ยูโรถึงแม้อายุจะเพียงแค่ สิบแปด ปีประสบการณ์น้อยแต่ไอสิ่งที่หมอนี่มาแสดงออกมานะครับมหัศจรรย์เอามากๆกับบทบาทการเป็นหัวใจสำคัญที่คอยขับเคลื่อนเกมตรงกลางสนามเล่นบอลก็ฉลาดมีทักษะการจ่ายบอลสวยๆงามๆตลอดจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมาทำให้คนในวงการลูกหนังสเปนต่างตั้งฉายาให้ว่าไอ้นี่คือนิวอังเดสอิเนสตาเรียกได้ว่าพี่แกจะผจญภัยอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะศึกยูโร สองพันยี่สิบ เพิ่งจะปิดฉากไปหยกหยกแมปแมปแต่กับทีมชาติสเปนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม เปดี้ก็ถูกเรียกตัวไปเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของชาติเดี๋ยวต้องมาดูกันล่ะครับว่าเปดรีจะยังคงเฉิดฉายและสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลได้เหมือนกับที่ผ่านมาหรือไม่ คนสุดท้ายดานี่ อัลเวสจากบราซิลดานี่ อัลเวสไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆกับทีมชาติบราซิลในชุดล่าแชมป์โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งจบไปเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลดีครับที่เขาได้รับเลือกเป็นกัปตันผู้นำทัพแซมบ้าในมหกรรมการลุยกีฬาโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ ครั้งนี้เพราะว่าดาวเตะวัย สามสิบแปด ปีคนนี้นะครับได้รับการยกย่องเชิดชูให้เป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีสุดตลอดกาลคนหนึ่งของโลกลูกหนังซึ่งการได้ดานี่ อัลเวสนะครับมาเป็นตัวชูโรงให้กับบราซิลในทัวร์นาเมนต์นี้นอกจากปัจจัยต่างๆที่พูดมาแล้วมันยังมีอีกหนึ่งคุณสมบัติที่อาจช่วยให้พวกเขานะครับไปถึงฝั่งฝันก็เป็นได้เรียกว่านี่เป็นการเสริมดวงชะตากันแล้วกันครับเพราะว่าสำหรับดานี่ อัลเวสนี่เป็นนักเตะที่ค่อนข้างถูกโฉลกกับความสำเร็จไม่ว่าจะค้าแข่งกับที่ใดนะครับพี่แกมักจะกอบโกยแชมป์ได้ตลอดนี่เป็นนักฟุตบอลที่มีถ้วยรางวัลประดับไว้ในตู้โชว์มากสุดในโลกที่ สี่สิบสี่ ถ้วยหลายคนที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ดังนั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันแหละครับว่าในเส้นทางของการป้องกันแชมป์หนนี้ดานี่ อัลเวสจะนำเหรียญทองมาคล้องคอคนในชาติบราซิลได้หรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ